สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับ นี่ครับ อย่างที่เสนอไปนะครับเนาะ นี่แหละครับ มันจะอยู่กับอีหลาตัวนี้แหละ พอหาวเนี่ยบอสเห็น บอสไทยแหละครับ เห็น บอสตั้งชื่อไปละบาดนี้
เดี๋ยว ให้คิดชื่อก่อน เอาพี่น้อง เอางี้
<laughs> พี่น้องตั้ง
คอมเมนต์ใต้คลิปครับ ตั้งชื่อซอยกันเลย ให้เอฟซีผู้ตั้งเลย ตัวนี้ครับ
เพิ่นตั้งใจ
ไล่ไทม์ไลน์ก่อนว่าปกติตัวนี้สิไปแล้วครับ
ก่อนหมู่เลยครับ เพิ่นมาเลือก
แต่ว่าเกิดอิหยังขึ้น
นอนใส่เลย บอสเมื่อกี้เอาขึ้นนอนอย่างที่เห็นแหละ
นอนหลับขาบใส่
นอนใส่เลย
กองหินเลยครับ
พอตัวนี้มาแทนปั๊บลุกเลยครับ
แม่นครับ เอาตัวนั้นไปแทนครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวเลยครับ
เดี๋ยวจะเอาไปกินน้ำก่อน จักหน่อยเพิ่นอันนั้นก่อน
เพิ่นบ่ได้เอาไปขายเด้ เพิ่นเอาไปเลี้ยงต่อ
ฮู้อยู่ คิดฮอดหมู่ ฮู้อยู่ ธรรมดา
เออ บัดนี้ก็เลยคิดว่าเป็นงัวอุ๋งอิ๋งครับ เพราะว่าเลี้ยงอีกตัวหนึ่ง บัดนี้เลยเป็นตัวนี้ครับ บัดนี้เลยเป็นงัวอุ๋งอิ๋งเลยครับนี่ แต่ว่าพี่น้องตั้งชื่อช่วยกันใต้คลิปนี้
ครับ
ตั้งชื่อมาหลายๆเลยครับ ชื่อหยังครับ เดี๋ยวผมจะไปเรียกเอา หรือให้อุ๋งอิ๋งมาเป็นผู้เรียก
ครับ
เพราะว่ามีตัวหนึ่งเพิ่นได้ทางออนไลน์แล้วเพิ่นบอกว่าเพิ่นสิให้อุ๋งอิ๋งครับ เอา วันนี้ผมไปหาลำเพิ่งวันนี้บัดนี้
ไปบอส เดี๋ยวผมสิเบิ่งให้อย่างดี ขอบคุณนะครับสำหรับตำแหน่งหน้าที่อันใหญ่หลวง <laughs> ไปพี่น้อง อย่างที่บอสว่าครับ
เอาหาวเลยบัดนี้
สี่ตัว เข้าใจบ่ เขาเจ้าไปเบิดแล้ว ตัวนี้เพิ่นบ่ไป เขาเจ้าเลือกก่อนหมู่ เพิ่นบ่ไป บัดนี้ผู้ใดก็ว่าอัน ทางนี้ก็ว่าอัน ตัวแดงอย่าเอาเด้อครับ เสียไปอยู่นี่ว่าซะ บัดนี้ไอ้เอสก็ว่าตัวแดงอย่าเอาไปเด้อ ไปนี่ บัดนี้ผู้ใดก็ว่าสุดท้ายบ่ขึ้นรถคันใดก็บ่ขึ้นครับ
โอ้ย หาวเลยครับ
อยู่นำกันกับผมแล้วบัดนี้ เอา มาพี่มา มาพี่ มาพี่แดง มานะ โชควาสนามาพี่มา ข่อยตั้งชื่อดอกแต่ให้บอสเนี่ยบอสว่าแหละ กำลังใส่พี่น้องตั้งชื่อ แต่ข่อยเอิ้นว่าน้องวาสนา เอา
งัวตัวนี้ชื่อหยังครับ
ไปวาสนาไป
โอ้ย อยู่กับอุ๋งอิ๋งสบายเลยแล้วนี่
จงว่า นี่แหละบอสนี่มอบตำแหน่งข่อยตัวนี้แหละ ข่อยบ่ได้เมือบ้านตัวนี้นะ แต่ต้องอยู่เลี้ยงเพิ่นนะบัดนี้
ยอดเลย
เอาวาสนาอยู่เจ้า มาพี่ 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 มาอยู่ข่อยพี่ มัดไปอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวจะน้ำไม่กิน
โอ้ย คือดูแล้วเขาบ่ไปแล้ว
บ่ มันบ่ไปเด้อ ต้องเห็นนี่
ดีใจครับ บ่ได้ไป อยู่กับอุ๋งอิ๋ง ใจครับ อยู่ในแดนขาวดงดงอยู่ เห็นนอนอยู่
เออ อยู่ก็อยู่ ให้อยู่อีดอก เพิ่นบ่ไปแหม มันสิอยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งแหม เดี๋ยวเสียวน้ำให้กินก่อน
น้ำที่ไหนล่ะ
นี่ก๊อก เจ้าถือไว้นะ เอา เสียวน้ำมึง
เปิดน้ำไว้ เอานี่เด้อ น้อยเนาะ
บอสให้ตั้งชื่อให้อยู่
บ่าวตุ้ยกำลังจัดการ
<laughs> ข้อยได้รับมอบหน้าที่เนาะ ตำแหน่ง
แต่ว่าเขาบอกว่าตั้งชื่อบ่นี่
บอสว่า ให้ตั้งชื่อไว้ให้ ว่าเพิ่นชื่อหยัง
เอฟซี ให้เอฟซีตั้งชื่องัวตัวนี้ให้แน่ซั่น ปลูกไว้ใส่ดีกว่าเด้อ
น่ะ มาใส่น่ะ มาใส่น่ะนะ เดี๋ยวจังสิมาย้ายเบิ่งเพิ่นดอก เปิดน้ำเพิ่นก่อน เหลือเชื่อได้เนาะ บ่เพิ่นกันเนาะ เหลือเชื่ออยู่เด้อ ผู้ใดมาสามสี่คนก็เลือกเอาตัวนี้มา มันหาบ่มีไผ เพิ่นไป เพิ่นบ่ไปมา เจ้าเห็นอยู่ตัวเนี่ยนอนใส่น่ะ
บ่ไปเลยเนาะ นอนเซยเลย
นึกว่าไปหาถังบ่ มันใหญ่โพดบ่วะ
บาดนี้พอคันนั้น พอตัวนั้นไปแล้ว พอตัวนั้นไปแทนดีใจบาดนี้
ลุกปุ๊บ
เออ
มาสั่งว่า ดีละ ดีละ เพิ่นสิอยู่นำอีหล่านี่ล่ะเนี่ย เพิ่นจ่อย เพิ่นบ่กินมาได้ จ่อย เดี๋ยวก็กินหญ้าไปท่า
นี่ก็ได้อยู่กับอุ๋งอิ๋งสบายเด้บัดนี้ แม่นบ่
บ่ต้องห่วงนะ
อยู่กับอุ๋งอิ๋งสบาย มีหญ้าให้คนหาให้กินบัดนี้ คือน้อยเนาะ รอเอฟซีเขาคอมเมนต์หาบอสโจ ซื้องัว
แต่หูงามดี
งามงาม ผู้ใดกระท้วงไหม
หูคืองามแท้
อันนี้เขาตั้งชื่อว่าน้องวาสนาท่านนี่ ท่านนี่ให้ตั้ง
วาสนา วาสนาเด้ วาสนาอุดรน่ะบ่
บ่ วาสนานี่ล่ะ นี่ล่ะ อีงัวเฮานี่ล่ะนี่
บ่
เพราะว่าวาสนาหยังก็อยู่กับอีหล่าเนาะ
อ๋อ
อยู่กับอีหล่าน้อยเนาะ ก็สุดยอดแล้ว
เออ บ่แน่ว่าก็น้องบุญมีได้เด้
ทักบ่ฮู้แต่ทางนี้ เพราะว่าบอสให้ตำแหน่งให้ฝากให้ทางนี้เลี้ยงนะ เพิ่นบอกไว้แล้ว
หน้าที่ใหญ่หลวงเลย
แม่น ตอนแรกสามตัว พออยู่ประมาณชั่วโมงกว่าเนี่ย พอมาเอาไปแล้ว ตอนแรกให้สี่ เขาเจ้ามาเอาไปก่อนตัวหนึ่งขึ้นค่ารถ เขาเจ้าไปส่งมานี่ ให้เลี้ยงสาม กำลังสิเอาน้ำให้เพิ่นกินเนี่ย เขาเจ้ามาเอาไปสองแล้วนี่ เหลือตัวเดียว เหลืองัวอีหล่าแหละ เพราะว่า
อ๋อ ก็ว่าให้เอฟซีว่าให้อีหล่าตัวหนึ่ง
บ่ อันผู้ใดทางออนไลน์น่ะ
เออ
ก็เลยว่าเสียอีหล่าเนี่ยบอสว่านั่นแหละ
อ๋อ
นี่ตั้งแสดงว่าเพิ่นนี่สิให้ทางนี้เลี้ยงทาก่อนนี่ ให้อยู่เลี้ยงทาก่อน เพราะว่าทางนี้แล้วตำแหน่ง <laughs> ถึกปลดแล้วให้มาอยู่เลี้ยงงัว
ฮะ ถึกปลดแล้วบ่
ให้มาเลี้ยงงัว
ปาด ได้รับไอ้หน้าที่ใหญ่หลวงเลย
ใหญ่เลยแหละ บอสกับสอดมอบตำแหน่งให้ใหญ่หลวงเลย ต้องบ่าวตุ้ยเท่านั้นว่าซะ โอ้โห
โอ้ย บ่าวตุ้ยต้องเดินรับครับ
เลี้ยงงัว
บ่าวตุ้ยต้องดูแลอย่างดีเด้อบาดนี้
บาดนี้กลายเป็นงัวอีหล่าแล้วก็บ่ยากเดี๋ยวเบิ่งบ่ยากดอก
ดูแล
แต่ยามมื้อแลงเนี่ยต้องมาเบิ่ง เพราะมันมีเสียงดนตรีมาล่ะ ต้องสิมาเบิ่งเพิ่นอยู่ดอก เดี๋ยวสิมาเพิ่นไว้ท้าย อย่าเพิ่นตื่น อย่าเพิ่นหยัง ต้องเปิดให้มันล้นให้เพิ่นมานั่นเอา มันอยู่ใกล้น้ำได้อยู่บ่นี่
ได้
น่าจะได้หยังเนาะ เพิ่นบ่ปานใดเนาะ
กินหญ้ากับน้ำ มันเองนอนเกียกขี้ตมหมดแล้ว คือควายนี่ล่ะ
เอาอยู่นี่เด้อ เดี๋ยวสิมาเบิ่งอยู่ดอก
เออ บ่าวตุ้ยได้สุดยอดแล้ว ได้รับหน้าที่แล้ว
<laughs> ว่าสิเมือเด้อนี่ มื้ออื่นว่าสิเมือก่อนงานเลี้ยงแล้ว ว่าสิเมือก่อนกลับ บ่ได้เมือดอก
เอา บ่ได้เมือแล้ว
อยู่ก่อน ก็อยู่พุ้นละ จนเปิดฤดูพุ้นละ มันอาจสิมีจังหวะอยู่ดอก จักมื้ออยู่ดอก สิเมือจักมื้ออยู่ เหลือเชื่อเด้อเนาะ บ่ได้ว่าเบียง บ่ได้ไปเรียนหาได้นี่ เหลือเชื่อดีเด้อพี่น้อง ผมเนี่ยเอาขึ้นกับมือเลยนี่ เหลือเชื่อแฮงแหม นอนทั้งตัว เหลือเชื่อนะ
จูงไปหาน้ำมันแต่ว่าสูงนั่นผมเคยเล่นน้ำมันแล้วเนี่ย มันได้ขึ้นไง
บ่ บอกง่ายคือ สมมุติผู้ใดก็ทักแต่ สมมุติมาตั้งแต่ ทักตั้งแต่มันมาเลยเนาะ ว่าต้องอยู่แท้ตัวเนี้ย แม่นอีหลีเด้อพี่น้อง อู้
กินน้ำแล้วบ่
ยังกำลังเปิดน้ำเพิ่นเนี่ย เดี๋ยวสิปิด เดี๋ยวสิออก เพราะมันบ่กล้าปานใด เข้าใจบ่ มันยังนั่นคนลัง เพิ่นบ่เรื่อง เปิดใส่มันเต็มโลด เดี๋ยวตอนนั้นน่ะสิมาย้ายดอก บ่ฮ้อนปานใดดอก
กินหญ้ากินหยังแล้วบัดนี้ มีคนดูแลแล้ว บ่ต้องย้านบัดนี้
น้ำตาไหลเรื่อยๆ น้ำตาไหล
ซึ้งหลาย บ่ได้ไป
ดีใจตัวได้อยู่กับอีหล่าน้อยเนาะ
ใจหลาย
งัวตัวนี้ไปอยู่กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเนาะ เอาพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้ายังพ้อใหม่นะครับเด้อ เดี๋ยวรอติดตามครับว่าจะเป็นจังได เดี๋ยวบ่าวตุ้ยสิดูแลเพิ่นเป็นอย่างดีนะครับเนาะ เอาไปกันครับ บ๊ายบาย
น้ำเด้อลูกเด้อ
ปล่อยมันโลด ปล่อยมันโลด เดี๋ยวเพิ่นย่างมากินเองดอก สวัสดีครับ
เออ อุ้ย บอกคืออันนั้นแท้ ฮะ คืออันนั้นแท้
ปล่อยเพิ่นโลด ปล่อยเพิ่นโลด เดี๋ยวเพิ่นมากินดอก
อันนี้มันค่อยๆ นั่น
อะไรเฮ้ย อยู่แล้วเมื่อกี้ นึกว่าเพิ่นสิตายแล้วเว้ย เอาไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ